โอเคผมขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่ผมเองนะครับ มิสเตอร์กอลลี่คนเดิมนั่นเองนะก็วันนี้ เราจะมา เล่น ไอ ดี ใหม่นะทุกคนก็เป็น ไอ ดี ที่เราจะปั้นให้ดูนะครับแบบปั้นให้ดูสดเลยนะครับอันนี้ไม่แจกนะปั้น เล่นเล่นให้ดูนะครับ ว่าการที่เราจะเกิดแบบมีห้าฐานนะครับ มันต้องเล่นนานแค่ไหนนะ ห้าฐาน max นะแบบ ในเวลเยอะๆเราจะเล่นให้ดูนะ ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะดีนี้ ถ้าเกลือเดี๋ยวค่อยรีทิ้งนะ โอเคครับก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ คือตอนนี้นะครับเป็นเวลาเอ่อ เที่ยงคืนครึ่งนะครับก็มาอัดค่อนข้างที่จะช้านะ โอเค นะครับ ก็ ไอ ดี นี้ไม่ติดโปรอย่างแน่นอนนะทุกคนเพราะว่าผมเล่นผ่าน เอ่ออะไรนะ ลาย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 แท้นะ ก็ถ้าใครคิดว่าผมโปรก็เรื่องทุกคนเลยครับ แล้วแต่คุณเลยนะ ผมไม่ อยากไปยุ่งด้วยเท่าไหร่ครับคนที่บอกว่าผมโปรนะ โอเคครับ มาเรามาสุ่มดีกว่านะห้าตัวนะครับเรามีอยู่แค่ห้าตัวนะ เราก็อยากได้ทางด้านของม็อบนะ ถ้าได้มาก็ถือว่าโอเค แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เปิดไปเลยครับทุกคนไม่รู้จะได้ม็อบหรือเปล่านะ โอเคครับไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องไป ซีเรียสมันนะครับเราเปิดพอที่เราตัวเล่นได้พอนะ เดี๋ยวเราไปเล่นในดัดสเตทดีกว่านะ ก็เดี๋ยวเรากลับมาอีกทีก็ตอนที่เราเอ่อ เลเวลยี่สิบแล้วกันนะ เดี๋ยวขอเปิดกระป๋อง อี พี คูณสองด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มฟาร์มดีกว่านะคนก็เดี๋ยวตัดกลับมาตอนที่ผมฟาร์มถึงเวลยี่สิบเลยแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง สามร้อยรูบี้แรกแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลาตีหนึ่งนะ <laughs> นานอยู่นะตีหนึ่งนะ อ่าผมก็คิดถึงด่านแค่ยี่สิบหกนะไอ้ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ นะครับก็เดี๋ยวเรามารับของดีกว่านะครับทุกคน ก็บอกเลยว่าของผมนี่คือเตรียมไว้แล้วเตรียมตั๋วเตรียมอะไรไว้แล้วครับ โอเคนะ ก็เดี๋ยวมารับตั๋วนี้ด้วยนะครับสิบใบนะ ก็ถามว่าสิบใบนี้ได้จากไหนครับไอ้ที่มันใช้ขนนกห้าสิบนะก็ไปเล่นในด่าน stage พิเศษนะด่านนี้มันได้ขนนกเยอะๆที่มันใช้ขนนกเยอะๆครับแล้วก็กดเข้าแล้วก็รีนะเข้าแล้วก็รี ประมาณนั้นนะครับ โอเคตอนนี้ก็มีอยู่สามสิบเอ็ดใบนะ เปิดมาเลยนะครับ สามสิบเอ็ดใบเปิดมา โอเคครับไม่ได้เลยเลย อืมไม่เป็นไรนะตั๋วนะครับมันแค่ตั๋วนะครับเราไม่ซีเรียสกับตั๋วนะครับ โอเค มันจะไม่ได้เลยจริงเหรอ ขอตัวตู้โคลาโบเนี่ย ตัวหนึ่งก็พอนะ ขอดีๆสักตัวหนึ่งเถอะ โอเคคนตัวนี้ดีนะ เอ็ดเวิร์ดหนอนนี่ดีนะ อันนี้ดีมาก อันนี้คือตัวเมื่อกี้ไอตัวเนี้ยมันคืออดัมเลยนะ มันคืออดัมที่ เป็นในร่างของ ตัว ranger ปกติเป็นตัวหนอนนะ โอเคอันนี้ได้กบเจ็ดดาวเอามาทำไมเนี่ย โอเคซ้ำนะครับ อ๋ออันนี้ก็ไม่ดีนะ อันนี้ก็ไม่ดีไม่ดี โอเคโอเคโอเคได้จานเลเกนทุกคนอันนี้ก็ ค่อนข้างคุ้มค่าแหละเดี๋ยวเราจะเปิดตู้ ranger อีกสักรอบนึงด้วยกันนะ ตอนนี้คือได้อาจารย์เลเกนมาแล้วเดี๋ยวเราไปฟาร์ม quest อีกสักหนึ่ง quest แล้วกันนะเรามาเปิดตู้ ranger นะ ครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็ไปเปิดตู้เกียร์ดีกว่านะ ตู้ ranger นี่ผมอยากจะเปิดแค่ถ้าใครเกินจริงก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะ เปิดแค่สองทีสามทีพอนะเปิดแค่สองทีก็ได้ ถ้ามันเกลือจริงๆคือไม่ได้เลยเลย รีทิ้งนะผมแนะนำนะครับอันนี้ก็เป็นเอสเวิร์ดหนอนนะ มันไปโจมตีแบบค่อนข้างที่จะหนักนะแล้วก็แบบ skill ค่อนข้างที่จะแรง ตอนนี้ก็แบตเหลือสิบหกนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ถึงเอ่อ quest เกือบสุดท้ายแล้วกันนะให้ถึง quest login อะนะครับ ตอนนี้ก็ ทำไปก่อนนะ เดี๋ยวต้องมา up อันนี้นะครับเพื่อให้มันแบบ เก่งขึ้นนะก็เดี๋ยวเราตัดภาพตอนที่เรามีอยู่ทั้งหมด ห้าร้อย ruby เลยแล้วกันนะครับ โอเคคุณก็ตอนนี้มีทั้งหมดห้าร้อย ruby เรียบร้อยนะครับก็บอกเลยว่าเรามี ruby ค่อนข้างเยอะๆนะตอนนี้ โอเคนะครับเรามาเล่นด่านเลยนะ ตอนนี้ก็รับมาก่อนนะครับ ก็เคลียร์ไปถึงด่านที่เอ่อ เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวไปดูให้นะทุกคนแป๊บนึงนะ เคลียร์ด่านที่สี่สิบหกนะทุกคนก็ยังไปด่านไม่ไกลนะ แต่ว่าวันนี้วันนี้เราเล่นวันอาทิตย์ไงมันได้เวลคูณสองนะ มันเลยเอ่อเสร็จภารกิจเร็วนะ โอเคครับ แต่ใครเล่นวันจันทร์ถึงศุกร์นี่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเล่นวันเสาร์อาทิตย์ดีกว่านะครับถ้าจะสร้างไอดีใหม่นะครับ โอเคครับเรามาเปิดด้วย ruby ดีกว่านะ ม็อบได้ไหมอ่ะขอม็อบได้ไหมอ่ะ ม็อบออกไหมอ่ะออกให้หน่อยได้ไหมอ่ะ โอ้โหแม่งโอ้โหโอ้โหเอเวอร์หนอนอีกตัวหนึ่งโอ้โหสุดยอดมาก โอ้โห โอ้โห วะฮะมุนลงดุริยางแต่เอามาทำไมก่อนตัวนี้มันเล่นไม่ได้แล้วอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วเปิดตู้เกียร์ดีกว่านะเปิดตัวนี้นะขอเปิดตัวนี้ขอเปิดตัวนี้ เผื่อได้นะเผื่อเผื่อได้แบบเด็กไทยอะไรเงี้ย โอเคไม่ได้เลย อันนี้ก็ไม่ได้โอ้โห อันนี้ไม่ต้องจริงจังนะคนเปิดตู้เกียร์ให้เรามันได้พอเกียร์พอใช้งานก็พอนะ ไม่ต้องไปเน้นให้มันแบบได้เจ็ดดาวแปดดาวนะ อย่างน้อยก็ได้เกียร์โจมตีอยู่ชิ้นหนึ่งอะที่มันดีๆนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์ม ruby เพิ่มแล้วกันนะครับ โอเคคนก็ตอนแรกกะว่าจะตัดออกนะ เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูดีกว่านะครับ เผื่อใครคิดว่าผมโปรนะ เออเล่นให้ดูเลย แม่ง ผมไม่ได้โปรจริงนะผมพูดจริง คือผมบอกไม่โปรคือไม่โปรจริงอะ ผมซื่อสัตย์อยู่แล้วนะ โอเค ก็ใจทีมนี้แล้วกันนะ น่าจะจบไวนะ ก็เดี๋ยวเราจะเร่ง speed คลิปนะครับทุกคน ก็ระหว่างที่ผมเร่ง speed คลิปแล้วผมก็จะพูดไปด้วยนะครับทุกคน ก็ผมบอกเลยนะครับว่า คือผมฟาร์มจริงไม่นานหรอกทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ เราขอ อนุญาตใช้ นี่แล้วกันนะ แบบ เร่งเวลาในไอ้นี่อีกนะครับ ในคลิปอีกทีนึงนะ พอดีมันนานเกินไปนะ เวลาในเนี่ยคือแบบ มันสิบกว่านาทีนะที่ผมอัดในนี้นะครับ ผมกันน้องค่อนข้างที่จะนานด้วยนะ ประหยัดพื้นที่หน่อยนะทุกคน พื้นที่ช่วงนี้มันค่อนข้างหายากนะครับ พื้นที่ช่วงนี้ผมใช้ค่อนข้างที่เยอะนะ พื้นที่ในเครื่องนะครับ ไหนจะส่งงานไหนจะทำอะไรอีกนะ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะยุ่งนะ โอเค ก็ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยนะตอนนี้ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจริงๆอ่ะ คลิปมันจะมีลงวันเสาร์อาทิตย์นะ แต่ว่าวันเสาร์น่ะ ไฟล์คลิปมันเสียนะ ก็เดี๋ยวเราลงให้อีกทีวันจันทร์แล้วกันนะ ไฟล์นั้นนะ รอไปก่อนนะ สำหรับใครที่ยังรอคลิปนั้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดตู้เกียร์ดีกว่านะ เรามาเปิดตู้ล่างแล้วกันนะ ล่างสุดอะ ถ้าได้ช่อดอกไม้ก็ถือว่าโอเคไปนะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวฟาร์มอันนี้เสร็จแล้วพอแล้วทุกคน มันดึกมากแล้วทุกคน เดี๋ยวตื่นมาอัดตัดคลิปไม่ทันนะ นะครับ ก็อันนี้เรามาตัดตอนเช้านะครับ โอเค เปิดตู้กบอีกสักทีแล้วกันนะ ก่อนไปแล้วกัน ว่ามันดึกมากแล้ว แม่งจะตีสองแล้ว ยังไม่นอนเลย นะครับ หืม ได้กบแดงสามตัวนะ คมอยู่ โอเค ก่อนเราลาจากกันนะทุกคน เราจะไปอัพหนอนก่อนแล้วกันนะ ที่ออกมาเอาหนอนใช่ไหมก่อนไม่ใช่อะไรนะคนหนอนมันใช้ได้น้อยนะ แล้วก็เป็น damage ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะ ผมชอบ damage แบบนี้นะ โอเคนะครับ ก็อัพหนอนเสร็จเราไปนอนแล้วทุกคน ตึ้งหนอน max เรียบร้อย มา ตอนนี้หนอนก็ max เรียบร้อยนะ เอ่อ เดี๋ยวเผยดูเวลาแล้วกันนะ โอเค ก็หมดทุกอย่างนะฮะ ตอนนี้ก็เวลาตีถึงสี่สิบนะ เออ บอกเลยว่าอัดนานมาก ลาไปก่อนแล้วกันทุกคนก็คลิปนี้นานแล้วตีหนึ่งสี่สิบนะ